สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาอัปเดต Bitcoin เหมือนเดิม ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องอัปเดตมากนะ เพราะว่ากราฟมันยังนิ่งๆ ถูกไหมครับ แต่เวลา 7 โมงเช้าเนี่ยมันจะมีการปิดแท่งแล้ว ก็ในตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นเวลาประมาณตี 2:48 นาที ถ้าเกิดว่าเรามาดูจากกราฟเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้นะว่าใน Time Frame Week ตอนนี้เนี่ย ราคาบิดคอยน์เนี่ยมีโอกาสที่จะปิดยืนเหนือเส้นสีเขียวจริงๆ เพียงแต่ว่า ถ้ามันปิดแล้วก้ำกึ่งแบบเนี้ย ผมก็ค่อนข้างเสียวๆนะว่า มันจะเลือกทางไหน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันปิดตรงเส้นสีเขียวตรงนี้พอดีเลยเนี่ย มันสามารถเป็นได้ทั้งสองแบบนะครับ แบบแรกเลยคือมันอาจจะเป็นการเบรกขึ้นไป แบบที่ 2 คือการปิดเพื่อจะตกต่อนั่นเอง ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปวางแผนให้เพื่อนๆนะครับ จากคลิปที่แล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ดูอยากให้เพื่อนๆย้อนไปดูนิดนึง ผมได้บอกไปเนาะว่าตัวผมเนี่ยได้มีการเก็บ BTC ทั้งหมด 3 จุดแล้วถูกไหมครับ คือ 66,500 1 รอบ 67,000 1 รอบ 68,000 1 รอบ ไม้ละ 10%ของพอร์ต ดังนั้นเนี่ยตัวผมจะเก็บไปทั้งหมด 30%แล้ว ซึ่งตัวผมไม่อยากให้มันขึ้นนะ ถ้าเกิดพูดกันตามตรงเนี่ย ผมอยากจะให้มันตกมาสัก 63,000 กว่าๆเนี่ย แล้วผมจะได้เก็บเพิ่มนะครับ หรือถ้าเกิดว่าตกมาตรงเส้นสีเขียวตรงกลางตรงเนี้ยนะครับ ของทรง bull flag เนี่ย ผมจะได้เก็บทั้งหมดเลยแล้วค่อยขึ้นก็ได้ แต่แน่นอนนะครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถไปบังคับกราฟได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไปเลยเนี่ยก็ต้องปล่อยมันนะครับ แล้วเราค่อยไป follow buy คลิปนี้ที่มาทำเนี่ยนะครับคือจะมายืนยันให้เพื่อนๆฟังนั่นแหละว่าถ้า Bitcoin เนี่ยไม่ตกมาที่ 63,000 กว่าๆเนี่ยผมก็จะไม่มีการช้อนเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Bitcoin มีการปิดแท่งทะลุ 68,000 ขึ้นไป ผมก็จะทำการ follow buy นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยนะครับ เบรกได้ค่อยซื้อ ถ้าไม่เบรกไม่ซื้อ ถ้าตกค่อยช้อนนะครับ ส่วน Stochastic RSI นะครับยังคงเหมือนเดิมเลยนะ ก็ยังดูดีนะครับ แล้ว RSI ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังดูดี ผมอยากให้เพื่อนๆลองนำแผนที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ไปปรับใช้กับแผนตัวเองดูนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ